เติมมัน บัตรรายเดือนให้เลยหกสิบพันเขาว่า
สบายดีพี่น้อง
เติมให้ลาเมื่อโลดพ่อจะเติมให้น้ำลายเขาบอกว่า
นะ เพราะว่า เฮาก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกงานนะพี่น้องเนาะวันที่หกพุ่นละสิได้ไปงานก็
ซื้อกระเป๋าน้อยๆ ได้ยางโอ้
บ้านท่าเรือนะพี่น้องเนาะเมืองสะคอนเฮานี่ล่ะ
แล้วเขาเงี้ยเลย
อยู่สำนักงานแต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อาชีพเสริม อาชีพเสริมนะพี่น้องเนาะคือเฮ็ดเคยว่าเฮ็ดหยังก็ข้าวจี้ ข้าวจี้หวานขนมปังขนมปังนี่แหละ ข้าวจี้หวานใส่ฮอทดอกใส่โอ้ยหลายๆอย่างไปเบิ่งพี่น้องเขาจะฮู้ว่ามันเป็นแนวใด ครับเขาเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะเอ้น่ะพี่น้องเห็นแล้วนี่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 พี่น้อง
ของเอ็ม ของแมวอยากได้ฉบับมาบาน
บ่ได้ขายก็กับน้ำทีมงานพี่น้องนี่ครับนี่
ก็โทรหาแม่เด้อว่าโทรหาแม่เด้อก็
ขายประมาณแปดพันกีบ
ที่เขามันดูแดง
บ่ถึงยี่สิบบาทเนาะ
บ่บ่
มันซอยแล้วบ่ถึงยี่สิบบาท
แปดพันกีบประมาณสิบสิบหกบาทสิบห้าบาทไป
ประมาณนั้นเนาะสิบห้าบาทนะโอเค
เออสิบห้าบาท
อืม
นี่นี่พี่พี่พี่งาม
นี่พี่น้อง วิธีกลับมาวิธีเฮ็ดก็คือ
มันว่าแนวใด
ซื้อไปซื้อ
แซ่บบ่สิหลอด
เดี๋ยวได้ปีกให้ไหม
แล้วก็เฮ็ดแล้วก่อนก็สิ
<laughs>
บ่เหี้ยเฒ่าว่าแซ่บบ่สิหลอด เพิ่นเฮ็ด
ขายได้
เพิ่นเฮ็ดหมู่บ้านนี่เด้น่ะ
เป็นขายได้บ่
อืม
กินหลอดกะโอ้ครับเดี๋ยวสิขาย
ขายดีหน่อย
ก็คือเอาขนมลงใส่
อืมโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะร้อยแล้ว
แม่น
ตอนได้หน่อยยามเช้า
ใส่กล่อง
ไป
มันอาหาร
ใส่กล่อง
หูคักแล้วร้อยร้อย
บรรยากาศ
กล่องพลาสติกใส่แล้วพี่น้องเนาะ
ราดด้วยซอสพริกสักหน่อยหนึง
ก็เลยลูกไปโรงเรียนแล้วกินยามเช้าด้วย
ราดซอสพริกก่อน
อืม
อ๋อ
ที่หลอดในขางเนี่ยก็คือ
แล้วก็เอาสลัด
ก็ถือรับ
ผักสลัดนี่นะเท่านี้แหละเนาะ
อืม
ง่าย
ผักสลัด
ตอนนี้บ่
นี่
อืม
ผักสลัด
ไม่ก็ดี
ฉีกก็ได้
ง่วงบ่
หรือไม่ฉีกก็ได้
อืม
สีก็งามสีก็งาม
แล้วแต่ตามถนัดฉีกก็สวยไม่ฉีกก็สวย
สามต่อห้าพันต่อสองเป็น
แปะก่อนนะพี่น้องเนาะแปะลงก่อนแล้วเอาฮอทดอก
ฮอทดอก
เดี๋ยวง่วงไปใช่
ฮอทดอกลง
ปูอัด
ขึ้นเจ๊
ปวดโรย
โอ้
ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับทุกอย่างหมดแล้วสุกหมดแล้ว
หน้า สุกหมดทุกอย่างแต่ว่า
เขาไปเลือกซื้อซีนเศษมาเฮ็ดสิบ่ได้หลาย
ปูอัดกระสุก ฮอทดอกกระสุก
สุกทุกอย่าง
เงินแจกพวก
ตามถูกหลักตามอนามัย
มันเข้าขายโลละ
พี่น้องเอาไอ้
เจ็ดแปดสิบบาท
เออ
หมูหยอง โรยหน้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่
แซ่บพวกนี้
มายองเนสอีกแม่นบ่โรยอีกเทื่อนึง
ที่เด็ด
มาเนสราด
สองคนบอกบอกสองคนบอก
มายองเนสราดอีกเทื่อ
มันสิร้ายมันบ่
บอกสองบอก
นึง วิธีทำขนมปัง
มันอยากเฮ็ดไปป้าไว้นะก็หน่อย
ไส้กรอกราดมายองเนส หมูหยองราดมายองเนสเนาะ
ซอสพริกปิดอีก
โอ
โอ้ย้สำคัญให้ลุงเขากับปะน้องบ่แห้ง
มีซอสพริกด้วย
ไว้นะ
เรียบร้อย
แล้วก็ปิด แม่นบ่นั่นเด้
แน่น ร้อย
เอาสเตปเปิลหรือว่า
แม่น
สามมุม
สามมุม
ป้องกันแมลงเข้าหรือว่าอากาศ
อากาศหรือว่าที่ว่ามันเป็นเศษฝุ่น
อืม
ใช้ตุ้ยใช้
เศษหยังเขาเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้นี่แหละพี่น้องวิธีเฮ็ด
วันที่หกไปได้ไหน
ผู้ซอยเพิ่นก็มันย้อนแก้วดวงศรีพี่น้อง
<laughs> ต่อย
ผู้ช่วยผู้ช่วย
อืม
นี่แหละพี่น้องวิธีเฮ็ดก็หาค่ากับหัวกับเขานี่แหละพี่น้อง เล็กๆน้อยๆหาด้วยซิป
เฮ็ดไปบ่ได้หาได้สิบ
นี่ล่ะ
ไป
ประมาณนี้
เนี่ย
ขายลงเพจ
เอาท่านไหนมามืออื่นมืออื่นมาฮื้อไปแล้ว
ไปเอ่อไปส่งตลาด
ไปส่งตลาดให้แม่ค้าขายให้
แม่น
เขาส่งหาพันแม่ค้าก็ขายต่อเจ็ดแปดพัน
บ่
ล็อก
เขาส่งหาพันนะพี่น้องเนาะ
บ่
หกพัน
เออ
เสด็จมาแต่เฮิงเติบ
ส่งประมาณหกพัน
หกพันเนาะ
อยู่แต่อยู่วงน้องน้ำมนต์ไปแล้ว
อืม
เขาก็ อยู่ธรรมดาแบบคือเก่าเขาเลย
เก้าสองสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด
เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหยังอื่นๆเลย
นี่พี่น้องวิธีเฮ็ด นี่
อยู่น้ำข่อยพี่อยู่น้ำข่อยพี่
ใส่ซอส พริกก่อน ลาด
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
ผักสลัดก็สดๆปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่หยังเนาะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง
แม่น ไม่มียาฆ่าแมลง
อืม
อ๋อมันว่าจะมาอีโทรหา
แม่น โอ้ย
ว่าเขาเท่าไหร่วะเฮียเราเสียสำนันนะวะ
สิใส่น้ำมูกก็ยาก
บ่ได้ว่าแน่เนาะว่าจะสิโทรหาเขาก่อน
บ่ว่าแล้ว
เออเว้าแนวนั้นแหละ มันบ่อยากนั่นเด้ แม่น
ประมาณนี้
อืม
เสียเบิ่งดอก
เชฟรับแขกผู้ใหญ่ให้เนาะบัดแล้วก็เจ้าก็เปิดเออๆ
เก้าโมง เก้าโมงสิบโมง
มันแม่นหมดแล้วบ่หั่นมันแม่นเจ้า
มันก็บ่ได้โดนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเออ
เพราะว่าเซิ้นขอแขกตอนเที่ยงตะกี้ว่ามันบ่พอดีมันพอดีแล้วว่าเจ้าของสุกวันแล้วแล้วก็เฮ็ดพิธีแล้วก็
เอาสิเสพขึ้นเรือนไอ้เฒ่าเด้วันที่หกตอนเช้าน่ะยามมื้อแลงน่ะ
ขึ้นเฮือนขึ้นไปหกโมงเช้า
ประมาณนี้
ไปเสพอยู่ตามยาอยู่พุ่น
เฮาฮะ
แดดพุ่มปูได้
ขึ้นเรือนอ้ายเองหั้นเด้
เออเข้าใจอยู่แต่ว่าเฮาก็พอดีเตรียมเด้ก็เบิ่งนำเด็กน้อยความ
เสพสดยามมื้อเช้า
จะได้ถุงหน่อยเฮามีบ่เนาะ
เรียบร้อย
เด้ตัวเจ้าอันเอาออกตรงใส่
บ่แม่น
เดี๋ยว
ถุงหน่อยน่ะนะอยู่
ไปลั่น ไปลั่นเด้อ
เดี๋ยวไปหาให้
เต็มตารางไว้เนาะ
เอามามัดกัน มามัดยางเอาน่ะแม่
บ่ได้มีเดือนเพื่อนเด้
มื้ออันวันที่ห้าก็
แต่ดีเพื่อนมันบ่แดดเพราะหยังบ่ได้เช่า
เอานี่เป็นสามเหลี่ยม
วันที่ห้าก็ไปเฮ็
เต็นท์พร้อม
มันจังสิปลดง่ายนะลูกพี่
ดเวียกอยู่เรือนลาวไปซอยลาว
บ่ได้เช่าเต็นท์พร้อม
แม่นแม่น เดี๋ยว
เฮ็ดเวียกซอยเก่าเขาเป็นเรือนหัวหน้าเด้
ก็เห็นอยู่หันอยู่
มันต้องเอา
หน้าบ้านบ่ได้เช่าบ่
งานเรือนหัวหน้า
ถุงยางเฮานะถุง
เดี๋ยวแป๊บนึงไปหาถุงก่อน กำลังว่าสิไปส่งตลาดเนาะแต่ว่าก็มีผู้ใจดีสิมาเหมาให้ก็คือ
แม่น
เหี้ยเฒ่าเหี้ยเฒ่าแล้วเมาแล้ว
เฮียเฒ่าพี่น้องเฮียเฒ่าเฮียเฒ่าเหมาละห้าสิบพันเลยพี่น้องเอ
โอ้ มาน
อ
เมาแล้วนี่
มาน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 
หมานหมานเฮงเฮงเฮง
ต่อไปก็สิมี
เย้
เฮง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 ห้าสิบ
คนเมาอีก <laughs>
ห้าสิบพันห้าสิบพัน
เอาใจข่อยเด้อเออเอาผู้ว่างนั่น
ขอบคุณเฮียเท่านะครับ ที่เหมาเนอะ
เหมาละห้าสิบพันเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มานแล้วมานแล้วมาเนี่ย
มันมัน
เหรอ รหัสบ่ถึกบ่
อันนี้ก็เป็นเขาเขา
อืม
ข้าวจี้ข้าวจี้หวาน
แบบขนมปังแบบ
แขกมาแล้วได้เรา
ฮะ
มันเหนียวนะ
เอาลง
เนาะ
จังหน่อย
มันเหนียวเลย
เบิดบ่ร้อยเอาลงเบิดบ่
ฮะแม่นเอาลงหมดเลย
เป็นไง
ทั้งบ้านเฮาเชิญว่าข้าวจี้เหนียวเออจี้ข้าวจี้หวานข้าว
เดี๋ยวกินข้าวแล้ว
แต่บ้านเฮาคือเอิ้นขนมปัง
จี้หวาน
ใช่
ไอคิม
นั่นบ่
เออ
ใช่อยู่
ใส่ไอไอไอศกรีมนั่นบ่
ขนมปังอะ แม่นขนมปังไอติมแนวนี่
แม่นเฮาคือกันกินซ้ำนั่นล่ะค่ำมาแล้วบ่ได้กินจั่งใด
เห็นเห็นอยู่เลยเคยเห็นอยู่เลยปรากฏว่า
เอาแต่เขาโรงเรียนก็เห็นอยู่เนาะ
บ่ได้กินนำค่ำมาเฮ็ดได้แล้วเบากระทงได้แน่เดี๋ยวนี้
เคยเห็นอยู่ แต่ยังน้อยๆตอนเขาโรงเรียนอยู่บ้านหินขันนั่น
ขนมขนมปังอะไรเขาเจ้าอันนี่ไอติมใส่แก๊บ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 นะ
แม่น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 
นุ่งล่ะเด้ต้องนุ่งได้อะ
นี่แหละพี่น้อง
ไปขึ้นเรือนท่านหมอฮักเขาก็นุ่งนุ่งสิ้นแล้วเขาก็ไปนุ่งชุดชุดก็เจ้าซื้อให้มันเป็นคู่กับเจ้าเด้
ซื้อมาเป็นถุงขายถุงละเท่าเขาขายถุงเท่าไหร่นี่
ใส่อันมาเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ไปใหม่
ถุงละ ประมาณสามสิบบาท
<clears throat>
เนาะถุงหนึ่งเนาะไอ
เออ
แม่น
แพ็ค
เบิดแล้วบ่สิหลอดน่ะ
แล้วนั่งอยู่นี่แล้วมาเล่า
แพ็คหนึ่ง
ไฟสิมอดไปบ่ปีงอีกนะ
เด้เราออกมาเล่าเลย
เอ้ยบ่หมดดอกเดี๋ยวเขาปิ้งให้
โอ้ยตอนเดียวนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งให้
บ่เบิ่งก็กินเลยแล้วกินอย่างนั้นตอนเดียว
บ่ยากดอก
บ่ไฟที่สิมอดก่อนบ่แม่นหยังดอก
มันบ่หมดนะ
ปิงไหมปิงไหม
กินไหมอีก
แม่น
เห็นบ่สิหลอดอยู่หม้องไหน
โดยๆๆอา
สิว่าเขาใส่ไอติมเขากลิ้งกลิ้งกลิ้งเลยเขาสิมีถั่วดินหยังใส่น้ำ
หนีบออกมาแก๊บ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 นั่นไหม
เออนี่แหละเคยพี่น้องเคยกิน
เฮ็ดให้อั่นเขากินเนาะ
เมื่อก่อนจ้า
แล้วหนังยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เคยเขาโรงเรียนอยู่บ้านหินขันนี่แหละพี่น้องอยู่อำเภอชนมาน
มืดมัน ใช้หนังยางมั้ง
แต่ยังน้อยก็เคยกินพี่น้อง
หึ
หนังยางก่อนอยู่ไสวะ
คนขายสุดคอน
บัดเขามาแล้วก็เฮ็ดให้เขากินบ่ต้อยกับเล็กมาอยู่บ่มื้อนี้ล่ะ
แต่ขนมแบบนี้แหละพี่น้องขนมปังเขานี่แหละฮะ
ต้อยกับเล็กสิขึ้นมาอยู่บ่
อ๋อหนังยางโอ้นี่เห็นแล้วแล้วแล้ว
ไปโทษเอาโทษเอา
พอก่อน
เย่ละเด้อเย่ละเด้อดังดังได้ยินบ่
ไผก็ ไอ้เอ้ยดารินบ่
แม่นแม่นเมา
อ่ะ
เพิ่นก็เหมาห้าร้อย
ห้าร้อย
เหมาห้าร้อยบาทเย
เอ้
ขอบคุณ
ย
ไผสิกินก็กินนั่นแหละ
ครับ
อ่า
หากจงไว้ลูกชายเพิ่นนำเด้อลูกชายโตลูกชายเล็กเพิ่นนำแน่
โอ้ได้กินแล้วกูมาเนี่ย ขอบคุณครับ
เขาจะขึ้นมามื้อนี้บ่
โทรเอาแล้วเฮ้ย พอดีวันที่หาก็ไปเฮ็ดเวียกช่วยกัน
เออ
มื้ออื่นกับวันที่สาม
ขี่
เออ
ขี่รถเอาไปโหลด
เฮากับบ่พาเฮ็ดเฮ็ดฮอดพุ่นแล้วไว้จงไว้บัดเข้าขึ้นมาจะเฮ็ดให้เขากินหน่อยๆ จงไว้เฮ็ดให้เขากินนำ
โอ้ย มันบ่เบิดดอกนี่
บ่เบิดดอกนี่ก็
นะพี่น้อง
เอาขึ้นมาให้เขากินนำอีก
ใหญ่เพิ่นใจดีเพิ่นก็เลยเหมา
เบิดแล้วบัดเอาตัวน้อยได้บัด
เอ่อขนมปังให้นะพี่
อืม
ห้าพันได้บัด
น้องเนาะ
ให้ผู้คนก็สิแจกไว้ให้ดอกสิโทรให้เขาออกมาเอา
ต้องยางห้องอะไร จำต้องคิดเป็น
มันบ่มีถุงมือบ่ได้ซื้อถุงมือมาพี่น้องเอ้ยขอโทษขอไปหลายๆเด้อแต่ว่าก็ล้างมือสะอาดอยู่ดอก
แต่ว่าละ ศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์
เออล้างมือเรียบร้อยแล้วพวกเราก็อาจสิว่าอ้าวมือคือจับสิโลดมือก็ล้างสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เออ
ขออัน
แม่นบ่ได้ใส่
ไม่มีดราม่านะจ๊ะเพราะว่าเราทำกันแบบ
ม่วน
บ้านๆเลย
แบบครอบครัวแบบครอบครัว
เมาเฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกวัน
แบบครอบครัว
family นะพี่น้องเนาะ เป็นธุรกิจ family
ธุรกิจหน่อยๆ
แม่น
คิดหน่อยๆนะพี่น้องเนาะพอได้ซื้อข้าวกับข้าวกับน้ำซื้อกันกินอยู่ใน
แม่น
สำนักงานหนุ่มแสงเดือนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
คันใส่ถุงมือลางเทื่อมันก็เคี่ยง
หลานสาวเจ้ามักแต่เด้อกินอุ้ยศพเพิ่นแน่เบิ่ง
แต่ว่า
สิหลอดให้
กล่องละหมื่นกีบ
จักหน่อยก่อนเพื่อเฮากินข้าวนะพี่น้องเนาะ
มัน ก่อนเขาจี้ใหญ่ๆนะเราเฮ็ดจะเป็นกล้องใหญ่ๆเติบ
นี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวจะได้จะได้เบิ่งอันไอ้หลานเอาเอาลง YouTube อยู่เรายังยังอันนั้นถ่ายอยู่
นี่แหละพี่น้องนี่
จะได้เบิ่งส่องกันล่ะ โดยโดยโดย
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ก็สิตัวนี้ก็สิขายอยู่ประมาณ
เออ
เจ็ดพัน หรือว่า แปดพัน นะพี่น้องเนาะ ต่อกล่องอยู่ประมาณนี้
เออน้องแท้ก็คือ
แต่ว่าก็
โดย
สบายดีน้องสาว
ตัวนั้นก็สิก็สิเป็นเอ่อ
ไอ้
ห้าพัน
ตัวนี้ห้าพันตรงหน่อยพี่น้อง
กล่องน้อยพี่น้องห้าพัน
เด็กน้อยเขาจะงานเฮ็ดที่บ่ตู้อีวีอ่ะ
เขาอยู่ในเมืองเนาะ
ก็ ห้าพันก็สิเอามานี่ละมาให้พี่ให้น้องนี่ละ
เจียน เสียไปฝากกัน
ส่วนมากกับ
เขาได้กำ
โซ่
พี่น้อง
ลงกำไร
แน่มาได้
เขานี่ละ
พี่น้องเฮากิน
ก็ได้พี่น้อง
เออเออเออ
นี่ละพี่น้องเอ้ย
เขามาเอากันในเขาไปคุณ
เออ เมื่อวานนี้คันนี้
ไปนอน
พอดีเด็กน้อยเขาอยากกัน
เพราะว่า
กัน
เสียงเก่งแน่นอน
วันที่หกเด้อพี่น้องเด้อ
กันตรงนี้
ไม่อ่ะ
งาน
เขาน่ะ
วันที่หกนี่งาน
ไออยู่ท่าเรือสะพุไซอยู่อยู่สายท่า
แม่น
แม่นแล้ววันที่แปดก็อยู่
วันที่แปดอยู่โน่นฝาย
โนนผายร้อยกระทง
แล้วก็วันที่สิบสองอยู่หลาโคก
พี่น้อง ละหาโคกวันที่
โดย
ครับ
สิบสองนะพี่น้องเนาะงาน
เดี๋ยวจะไล่สดพี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะทั้งเพจร้อยชาแนลคือเก่า
อืมอืม
นะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสิแยกไว้ให้ดอก
ฝากพี่น้องกดติดตามคือเก่าคือเดิม
ตัวไอ้รหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันถ่ายนี่
ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ
ตัวมันต่างกันอยู่ตรง เออเออเนี่ย มันมี
แม่นแม่น
เราวันว่างพี่น้องวันว่างขึ้นว่าหนังก็
สติ๊กเกอร์นะตัว
เฮ็ดครอบครัว
ครอบครัวครอบครัวเอ่อ family
เฟมิลี่เฟมิลี่
แม่นเพิ่นเพิ่นก็อยากเฮ็ดหยอกว่าว่าสิเฮ็ดเบิ่งมันเป็นอะไรเป็น
ธุรกิจ family นะพี่น้องเนาะครอบครัว ก็เอาสู่พี่สู่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออก็บ่ได้ ไปโลดไอ้สบายดีดอก
ก็สร้างเนาะอดเอา
นี่แหละวิธีเฮ็ดพี่น้องง่ายๆ
ยามมวนมวนอยู่ นี่
เออ
ก็บ่มีหยังยากมีแต่ลงทุนว่าไปซื้อขนมปัง
นี่อยากได้แบบโทรเอาโลด สบายสบาย
นี่
ใครก็ยืนซื่อๆพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมเด้อวันที่หกเด้อ
นี่ซื้อขนมปังแล้วซื้อฮอทดอก
การ หลานสาวเพิ่นนั่นอื้อ
ซื้อปูอัดมาพี่น้องเนาะเบิ่ง
สิถามซื้อรถถีบจักสิมา เฮาบ่อยากอยู่เฮาอยากอยู่นำป้าป้าโตอีสานมันเว้ากันซื่อๆ
แล้วก็ซื้อซื้อฮอทดอกซื้อปูอัดพี่น้องมาหนึ่งให้มันสุกซื้อกล่องมา
เพิ่นเพิ่นว่าเว้ากันแนวนี้แหละป้าเพิ่นอยู่นำมันบ่แม่น
ก็ลงทุนก็บ่หลายดอกพี่น้องก็
ความหมายน่ะอยู่คนละหม้องเนาะมันเว้ากันได้ซื่อๆแม่ว่า
ทำได้ซ้ำนึงนี่ละ แต่ว่าเฮามาขายก็เป็นเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบห้าบาทพี่น้องตัวนี้ประมาณสิบห้าบาท
ก็บ่ปากว่านี่น่ะ
กล้องน้อยนี่ก็สิบบาท
ตัวนี้สิบบาทประมาณประมาณนี้พี่น้องเนาะ
เพิ่นเข้าใจว่าป้าอยู่นำ
มีเงินสิบบาทก็หิวข้าวก็กินได้อิ่มได้
กี่ได้ ข้ามมาง่ายเลย
คำบักง่ายเลยเลยพี่น้อง ถ้าแม่นข่อยข่อยสิซื้อตัวนี้ได้มันได้สองอันฮอทดอกสองอัน <laughs> ยี่สิบบาทได้สองอัน
จะไปบอกวันที่ละวันที่ซื้อตัวน้อยตัวใหญ่เอาสิบ่ขาด
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
ฮะ แต่ว่ามันเกิดคนละแนว
เพิ่นเมาแล้วเพิ่นเมาแล้ว
เพิ่นเหมาไปหมดแล้วบ่แม่นตัวนี้ก็ อิ่มไปอีกแบบเด้
แมน
เต็มที่พอดีอิ่มตัวนี้แต่ว่าตัวนี้สิเหลือพี่น้อง
ไซส์มินิ อันนี้ไซส์มินิตัวนั้นไซส์ big
ใส่บิ๊กเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็สิอยู่ประมาณนี้
โดยโดยโดย
อ่ะพี่น้องหลังจากว่าเอเดลินเพิ่นเมาขนมจันร้อยนะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้เอามาบ่หลายคนนะพี่น้องเนาะ
มาฝาก
มาฝากเอามาฝากพี่น้องเอามาฝากเอเดลินเพิ่น ก็เลยเอามาฝากหลังห้องประจำห้องห้องแหละคือไส้น้อยพี่น้อง เพิ่นพ่อเพิ่นก็ป่วยอยู่ก็มาเฝ้ากันก็อยากให้เพิ่นได้กินให้มีเหือมีแห้งไปพี่น้องเข้าไปเฮาบัดนี้ เอเดลิน เอฟ ซี เฮานี่ล่ะมาเวลาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้อิหยังก็ได้เวลาหมู่มาเฝ้าก็ได้กิน
อืม
แม่นเนาะ พี่น้องเอาฝาก
มื้อนี้ก็คือสิแหละแหละอันนั้นแหละสิปั่นเลย
เอามาฝาก
ขอบคุณขอบใจหลายๆ
โดยใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้กินกินได้มันเป็นมันมันบ่บูดบ่เน่าหมดนี่
เออ
กินโลดก็ได้ <laughs> เอาพี่น้องเนาะไป ครับพุ่นละสำนักอีกพี่น้องก็สิไปแจกต่ออีกเอาไปฝากต่ออีกฝากดูต่ออีกของเอื้อยดาริน เอฟ ซี เฮาฝากมาให้ เพิ่นเป็นเอ่อ เอื้อยฮักประจำวงเฮานี่แหละเพิ่นก็มาอยู่เลยโอ้ยบ่นั่นก็เพิ่นเลยเมาขนมให้เอาไปฝากเพิ่นเด้อแต่ว่าผมมาเผาคนป่วยมันก็พอได้กิน นะ ไป
ไปรอติดตาม
อ่ะ คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ
แนวใดก็ได้เนาะ
ก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บ่ว่าฟังลาวฟังไทย หรือผู้ที่ไปทำงานอยู่กทมและผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือคลิปขนมปังนี่แหละพี่น้อง
แต่มันซื้อโทรศัพท์เลยเนาะ
คลิปขนมปังว่างๆนะพี่น้องเนาะเป็นธุรกิจ family แบบ
มันเอาโทรศัพท์มันก็ได้แล้ว
แต่พวกไหนครับเขาสู้พี่น้องกิน อ่ะเจ้าไว้ซ้ำนี่ก็ได้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุข สบายดี